มีคู่มือครบเลยนะครับผม สวัสดีครับหนานเมือง Channel วันนี้เรามาซื้อรถบ้านๆนะฮะไปดูบรรยากาศมาซื้อรถ บี เอ็ม อี สี่หก บ้านลูกค้าเลยนะครับครับวันนี้หนานเมือง Channel เราจะมารีวิวนะครับรับซื้อรถบ้านๆนะฮะ บี เอ็ม อี สี่หก โฉมไฟยกแล้วครับพี่น้องครับ สามหนึ่งแปด ไอ ตัวท็อปตัวนี้ Airbag แปด ใบครับพี่น้องครับสวยใสไร้ที่ติลำดับที่หนึ่งมือเดียวออกห้างการันตีไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยมีเฉี่ยวชนความหนักเด็ดขาดนะฮะเป็นรถบ้านๆเลยรถคุณหญิงใช้นะครับ ภายในภายใน book service คู่มือกุญแจสำรอง ครบเลยนะฮะ book service กุญแจสำรองลำดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งมือเดียวออกห้างเลยคันนี้นะครับ จะด้อยเรื่องยางหน่อยยางปีหนึ่งห้านะครับ แต่ภายในสวยครับผม ก็สภาพการันตีเลยฮะ รถบ้านๆสามหนึ่งแปด ไอ เอ นะครับ ปีสองพันห้าครับรถลำดับที่หนึ่ง เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับนี่ฮะ memory ได้ห้าจุดนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะฮะไมล์แสนสี่หมื่นกิโลนะครับ หลังคาเพดานสวยใสไร้ที่ติ การันตีรถบ้านๆนะครับ สนใจติดต่อพี่นานได้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ